สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้นะครับเลขดับล่างทุกหลักนะครับผมก็ จะมาวิเคราะห์และก็ ประเมินผลเบื้องต้นนะครับผมว่าจะดับตัวไหนบ้างนะครับผมก็ สูตรของผมมีทั้งหมด21สูตรนะครับผม นะครับ22 สูตรนะครับผม นะครับ22 สูตรนะครับผม ก็ใช้สถิติตั้งต้น 16 มีนาคม 2562 นะครับผม นะครับ ก็จะมีนะครับผม นะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็หลุด นะครับ ก็ไม่มีตัวเด่นนะครับงวดที่แล้วนะครับ ก็15นะครับผม2ตัวนี้นะครับสูตรที่16นะครับหลุด นะครับ สูตรที่16หลุดก็จะเป็น หลุด3ครั้งนะครับจากปี62นะครับ หลุดก็รวมเป็น3ครั้งนะครับผมปี62ถึงปี64หลุดแค่3ครั้งนะครับสูตรที่16แล้วก็สูตรที่ หลุดก็เป็นสูตรที่11นี้จะเยอะหน่อยนะครับผม ปี62นะครับผม ปี62ก็หลุดประมาณ6ครั้งนะครับถึงปี64แล้วก็สูตรที่ 9สูตรที่9นะครับ ปี62ถึงปี64หลุด5ครั้งนะครับหลุด5ครั้งสูตรที่9นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ก็ อย่างที่บอกนะครับก็พอสังเกตดีๆมันจะมีเลขเด่น ก็คือเลข0ไม่ดับนะครับผมตีให้เป็นเลขเด่นนะครับผม ให้เลข0นะครับเด่นล่างนะครับเลข0นะครับเด่นล่างนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมาหรือไม่มานะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ตามสถิติแล้วครับ มาดูงวด ที่ออก88นะครับผม นะครับ22สูตรเอาอยู่นะครับผม ก็เด่นเลข8นะครับสังเกตไม่มีเลข8นะครับผม ก็เข้าที่88นะครับเข้าที่เลข8ตัวเดียวนะครับ แล้วก็สูตรที่ออก70นะครับ สูตรที่14หลุดนะครับก็เด่นสังเกตดีๆไม่มีเลข7นะครับก็ตีให้เป็นเลขเด่นนะครับเนี่ยก็7มาจริงๆนะครับก็มาหยิบจับเอาในนี้ว่าอะไรนะครับก็คือกลายเป็นว่าเลข0ก็คือ70ทีนี้เราจะมาดูนะครับผมเราจะมาดูในส่วนที่ผม แยกออกมาแล้วนะครับผมดูจากสถิติก็ได้นะครับเนี่ยสูตรที่2นี่ก็ยาวเลย สูตรที่2นี้จริงๆแล้ว62งวดนะครับหลุดแค่4ครั้งนะครับ นะครับหลุดแค่4ครั้งก็คือหลุดตั้งแต่ปี62นะครับ แต่ปี63 10กว่างวดยังไม่หลุดเนี่ยครับแล้วก็สูตรที่5เนี่ยสูตรที่6เนี่ยนะครับ เดินดีนะครับเดินดี แต่ตามหลักแล้ว หลุดเยอะเหมือนกันนะสูตรที่6ก็หลุดแค่4สูตรที่5นะครับหลุด4เหมือนกัน จากปี62มานะครับสถิติเนี่ย แล้วก็สูตรที่2เนี่ย สูตรที่2ก็4สูตรที่2 5 6นี่หลุดอย่างละ4นะครับก็ ยิงยาวๆมาเลยนะครับแล้วก็ สูตรที่17สูตรที่18 17 18นี้ หลุด แค่2ครั้งนะครับ ปี62จนถึงปี64นี้หลุดแค่2ครั้งเนี่ยเชื่อถือได้นะ เอาอยู่นะ ดับยาวๆนะครับหลุดแค่2ครั้งเท่านั้นแล้วก็ สูตรที่20และสูตรที่22นะครับ20เนี่ยเพิ่งหลุดครั้งแรกนะครับคือหลุดเลข8หลุดเลข8นะครับผม หลุดครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกเลยหลุดที่เลข8แล้วก็สูตรที่22นะครับ ก็หลุด1ครั้งนะครับก็คือปี62นะครับหลุด1ครั้งนะครับก็เชื่อถือได้อยู่ นะครับก็จะแยกออกมาเป็นดังนี้ นะครับผม นะครับมี1นะครับผมแยกออกมา1ถึง11นะครับ1ถึง11ก็รวมกันก็เป็น22นะครับ22สูตรนะครับผมก็เอาเฉพาะ งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์64นะครับผมก็มีเลข3เลข9เลข5เลข9เลข2เลข9เลข8เลข1เลข7เลข7เลข9นะครับเลข4เลข5เลข1เลข7เลข3เลข4เลข3เลข8เลข5เลข8เลข6นะครับผม ก็ผมจะให้เลขดับนะครับก็คือตัวที่หลุดยากจริงๆนะครับผมให้เป็นเลข8นะครับเพราะว่ามีแค่2สูตรเท่านั้นนะครับงวดที่แล้วก็ ยังอยู่นะครับ งวดที่แล้วเอาอยู่นะครับผมเนี่ย สูตรที่7นะครับเนี่ยสูตรที่7นะครับเนี่ย สูตรที่7นะครับ4ดับนะครับผม4ดับนะครับ หลุดแค่2ครั้งนะครับก็น่าจะอยู่นะครับ4ดับ ผมให้7นะครับงวดที่แล้วผมให้1ด้วยแต่หลุดนะครับผมหลุด จากตรงนี้นะครับแค่3งวด บวกเพิ่มเป็น1ก็เป็น2งวดกับบวกเพิ่มเป็น1เป็น3นะครับผมก็ สูตรที่16นะครับเลข1หลุดนะครับผม ส่วนเลข7เลข7แล้วก็เลข2นะครับ ก็ นี่ ให้นะครับ7 2 7 1 4นะครับหลุดที่เลข1นะครับ งวดที่แล้ว นะครับขอย้อนนิดนึงนะครับผมขอย้อนนิดนึงนะครับ4นะครับหลุด 1หลุดนะครับเนี่ย เชื่อถือได้ก็จะเป็นสูตรที่20 22นะครับ2และ7งวดนี้ก็จะเป็น5และ6นะครับ5และ6นะ แล้วก็ สูตรที่17 18มาดูกันนะครับ17 18นะครับ17 18เป็น4กับ3นะ4กับ3นะครับผม4กับ3นะครับก็สูตร20 22ก็จะเป็น5 6นะครับ ก็เลขดับจริงๆก็จะเป็นตามสูตรนะครับผมตามสูตรนะครับผม3 4 5 6 8นะครับ3 4 3 4 5 6 8นะครับเลขดับล่างทุกหลักนะครับผมเลขดับล่างทุกหลักนะครับมาดูว่าทำไมถึงผมถึงให้3 4 5 6นะครับมาดูที่สูตรที่17นะครับหลุดแค่2ครั้งนะครับปี62เริ่มต้นสถิตินะครับ ปี62เริ่มต้นสถิตินะครับ18นะครับหลุด ได้เลข3นะครับหลุด2ครั้งนะครับปี62เริ่มต้นสถิตินะครับผม สูตรที่20นะครับปี62เพิ่งหลุดมาหมาดๆนะครับก็คือ เนี่ยครับ เลข8หลุดหมาดๆเลยครั้งแรกนะครับปี6 63นะครับผมมาหลุดปี63นะครับสูตรที่20นะครับ ก็ หลุด1ครั้งนะครับและ22นะครับได้6ก็สูตรนี้ก็หลุด1ครั้งนะครับสูตรที่7ได้เลข8สูตรนี้หลุด2ครั้งเท่ากับเหมือนกับ สูตรที่17 18นะครับสูตรที่7นะครับเหมือนกันนะครับก็หลุดแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับผม นะครับ เลขดับของเรานะครับเลขดับนะ3 4 5 6 8นะครับผม3 4 5 6 8อยากจะให้เพิ่มจริงๆเลย อยากจะให้เพิ่มเป็นเลข7ดีหรือเปล่า7 7 7 7อันนี้ในส่วนของผมยังไม่ อันนี้ผมทำออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ตัวไหนบ้างแต่ผมยังไม่ได้ทำให้เป็นขั้นเป็นตอนให้ดูแต่ละคลิปนะครับผม ก็สรุปนะครับผม สรุปนะครับเด่นตัวเดียวเลยนะครับ ล่างนะครับเด่นตัวเดียวคือล่างนะครับก็คือ8เอ้ยก็คือ0นะ0นะ เดี๋ยวผมเขียนก่อน นะครับ เด่นล่างผมให้0นะครับผม ให้0ไว้ก่อนนะครับ ดับก็จะเป็น ตามสูตรนะครับผมเอาแค่4สูตรเท่านั้นนะครับอยากให้เพิ่มอยู่เดี๋ยวมันพลาด เอาตามสูตรดีกว่า3 4 5 6 3 4 5 6แล้วก็8อยากให้เพิ่มจริงๆเลย อยากให้เพิ่มเป็นตัวหนึ่งจริงๆเลยอยากให้เพิ่ม7นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันพลาดนะครับ นะครับก็ได้แล้ว นะครับ เด่นนะครับเด่นล่างนะครับผมให้เลข0เป็นเลขเด่นล่างนะครับผมก็ มาดูดับนะครับผม3 4 5 6 8นะครับก็ ดับล่างทุกหลักนะครับ3 4 5 6 8นะครับ3 4 5 6 8นะครับผม ก็จะเหลือเด่นนะครับผม ก็จะเหลือเด่นนะครับเดี๋ยวผมเขียนเป็นอันนี้ดีกว่า นะครับก็จะเหลือเด่นนะครับ1 2 7 9นะครับผม1 2 7 9นะครับผม นะครับ1 2 7 9นะครับผม1 2 7 9นะครับหรือว่ากันเลข3ดับหลุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม นะครับ เลข3เหรอ นี่เลข3ก็น่าจะเอาอยู่นะ นี่ เลข3น่าจะดับอยู่นะครับผม นะครับ มาจับคู่เล่นๆนะครับ ให้90นะครับผม นะครับ ให้เลข9นะครับผม เลข9เป็นหลัก10นะครับ เลข0ให้เด่นเป็นเลขหน่วยนะครับหน่วยล่างนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ที่ให้ 9นะครับ เพราะว่าหลัก10เป็นเลข9อันนี้วิเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีหลังนะครับ เนี่ยนอกนั้นเป็นดับสนิทหมดเลยเนี่ยดับสนิทดับสนิทนะครับเหลือ4กับ9นะครับผม ซึ่ง4มันไปติดดับนะครับผม ก็ได้เด่นที่9นะครับผมได้เด่นที่9นะครับ ถ้ามันเด่น0เนี่ยถ้ามันเด่น0ตามสูตรนะครับก็ได้90นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ก็ลองไป วิเคราะห์ดูก็ได้นะครับหมายถึงว่าวิเคราะห์กับไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นนะครับผมก็ ของผมมันเด่น0นะครับผม นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอย้ำอีกครั้งนะครับผมก็เลขดับของเรานะเลขดับของเรานะครับ3 4 5 6 8นะครับเดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึง นะครับ คลิปนี้น่าจะยาว นะครับ เลขบนล่างของเรานะครับผม อาจจะตัวเล็กหน่อยเดี๋ยวผมแค่ล่าง นะครับเบื้องต้นนะครับ พอดี ทำ นะครับทำเบื้องต้นมาไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับผมงวด ขอขั้นตัวนี้ก่อนนะครับขอขั้นนะ ขอขั้นนะครับผม นะครับงวดที่แล้วของเรานะครับงวดที่แล้วของเรามันจะเป็น3 4 5นะครับ3 4 5ก็จะเป็น8 8 7 8 9 0นะครับ3 4 5 8 9 0งวดนี้ เราได้ตัวนี้ครับ2 3 4 7 8 9นะครับผม2 3 4 7 8 9นะครับผมนะ ผมว่าชุดนี้น่าจะออกบนนะครับผมชุดนี้น่าจะออกบนนะครับ งวดที่แล้วก็จะเข้า3ตัว3ตัวเลย งวดที่แล้วเข้า3ตัวเลย นี่ นะครับงวดที่แล้วนะครับ3 4 5 8 9 0นะครับเข้าที่3 9 5นะครับงวดที่แล้วก็เข้า6 6 2 8นะครับสูตรนี้นะครับสูตรบนล่างนะครับเข้า6 2 8งวดนี้ก็เข้า3 9 5นะครับผมสำหรับเนี่ยเดี๋ยวสำหรับงวดวันที่1กุมภาก็จะเป็น2 3 4นะ7 8 9นะครับผมคิดว่าชุดนี้น่าจะเข้าบนนะครับผมไม่ลงล่างนะครับผม โอ้สับสนมากเลยไม่รู้จะให้ดูอะไรนะครับผมขอโทษนะครับ หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างดับล่าง <laughs> ดับล่างทุกหลักนะครับก็จะเป็น3 4 5 6 8นะครับ3 4 5 6 8เลขเด่นนะครับเด่นล่างก็จะเป็นเลข0นะครับจากที่ดูนะครับไม่มีเลข0เลยนะครับผม จากที่ดูนะครับไม่มีเลข0นะครับ ไม่มีสูตรไหนที่แบบว่าดับ0นะครับแสดงว่าเป็นเลขเด่นนะครับทีนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ เหลือเด่นก็จะเป็น1279นะครับ1279นะครับ ผมให้ที่90นะครับงวดนี้ ล่างนะครับ90ลองมาดูกัน ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับก็ทีนี้ นะครับผม บนล่างนะครับผม นะครับบนล่างนะครับเห็นไหม บนล่างนะครับเมื่อ2กับ3มัน อันนี้มันคือเลขวิ่งนะครับผมนี่เลขวิ่งส่วนมากสูตรนี้จะเข้าบนนะครับ2 3นี่เห็นไหม ของผมนะครับจะเข้าบนนะสูตรนี้นะเห็นไหม หมื่นพันบวก1คงที่นะครับเนี่ย หลุด1งวดนะครับ หลุด1งวด ออก811นะครับเนี่ยส่วนมากเข้าบนนะครับ เข้าบนนะครับนี่สูตรนี้ แสดงว่า2กับ3มันจะมาบนเห็นไหมล่ะเนี่ย ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเนี่ยบางทีก็มา2ตัวนะครับ2กับ3มาบนแน่นอนนะครับผม7 3 3 4อะไรอย่างเงี้ย9 3หรือว่า เนี่ย28อะไรเนี่ย24 29อะไรเนี่ยนะครับผมว่าชุดนี้น่าจะมาบนนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นการันตีมาแล้วและก็สถิติที่ได้มานะครับเนี่ย ส่วนมากออกบนนะครับล่างไม่เข้าเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเลขวิ่งนะครับ อันนี้จบไปโอ้ งงตัวเอง งงหมายถึงว่า <laughs> ผมทำเลขดับล่างทุกหลักมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับก็ขอโทษนะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุป ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ล่างอะไรทีนี้นะครับทำไมผมถึงให้เลข0มันไปตรงกับ นี่ครับผม เลขล่างนะครับผมเลขล่างนะ เลขล่างนะครับผมนี่เลขล่างนะครับ ผิดกี่งวดนี่1 2 3 4 4งวดนะครับผมยาวลงมานี่ผิด4งวด นะครับทำไมผมให้ถึงเลขล่างนะครับ1 2 3ไม่มาล่างนะครับเห็นไหม1 2 3ไม่มาล่างมันเข้ากับตัวนี้นะครับผม นี่3 4เนี่ย3เนี่ยไม่มาล่างเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ก็ตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งเหลือ0 1 2นะครับ0 1 2 0 1 2นะครับเหลือ0 1 2ก็เข้าแกร็บของเราเลยเนี่ย0 1 2นะครับ79นะครับแต่ผมให้90นะ แล้วแต่เอาไปจับได้นะครับตัดเลข3ทิ้ง3ไม่ลงล่างนะครับ1ก็ไม่มาบนนะ1ไม่มาบนแต่มันน่าจะลงล่างเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนมันออกเยอะแล้วนะตัด1ออกไปตัด1ออกไปเหลือ0 2ใช่ไหมหรือ ว่าจะเอา9ไปจับด้วยเนี่ย09นะครับอันนี้คือล่าง นะครับเด่นล่างนะครับ90นะครับ หลัก10ผมให้9นะหลัก10ผมให้9เลข0ผมให้เป็นเลขหน่วยนะครับผม เดี๋ยวนะครับผม ก็ สำหรับชุดนี้นะครับ มาบนแน่มาบนนะครับไม่ลงล่างคิดว่านะครับผม ตามสูตร ทีนี้ผมจะสรุปนะครับผม เลยไปไกลละเลยไปไกลละ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเป็น สูตรอะไรกันแน่คลิปอะไรกันแน่นะครับผม ก็เลขดับล่างทุกหลักนะครับผม 3 4 5 6 8 3 4 5 6 8 นะครับเลขดับล่างทุกหลักนะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ที่ดับแน่ๆนะครับผมดับเชียวชัวร์น่าจะเป็นสูตรที่20 กับ 22 นะครับผมว่า 5 กับ 6 ไม่มาชัวร์ๆเราลงมาก็จะเป็น 8 3 4 เอาง่ายๆคือหมดนี้แหละ 3 4 5 6 8 ไม่มาล่างนะครับ3 4 5 6 8 ไม่มาล่างนะครับ เด่นล่างก็จะเป็น 0 เด่นก็คือ มันจะมาล่างนะครับผม0นะครับผม1 2 7 9นะครับผม แต่ผมให้ไปก่อนเลยว่า90นะครับ90ล่างตัวเดียวโดดๆออกไม่ออกผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่สูตรนะครับที่ทำ เป็นแค่สถิติที่ทำมานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆที่ไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็ที่เข้ามาเก่า หมายถึงว่าเข้าเก่าหรือว่าอยู่มานานแล้วนะครับก็เข้ามาทักทายนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ ความคิดเห็นนะครับว่า นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ